สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาลุยกันต่อนะฮะในป้ายดีใหม่เซิร์ฟ626นะครับผมก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้รับชมคลิปเหมือนกินนี้ผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมในส่วนของ playlist เนี่ยนะครับมันมีคลิปเกี่ยวกับ Poke Saga เยอะมากมายนะครับ 600-700 คลิปเลยก็ไปหาดูกันได้มีทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับเกมนี้ เดี๋ยวผมมาเริ่มกันที่นะครับขนส่งเช่นเคยนะ กลางวันแสกๆ <laughs> ก็นะฮะคิดว่านะครับไม่ EP นี้ก็ EP หน้า ประมาณ 2-3 EP อ่ะ ไม่เกิน 1 อาทิตย์เนาะพลังน่าจะ10 ล้านละเพราะตอนนี้มัน9 ล้านนะ9 ล้าน 9เนาะเหลือแค่แสนเดียวเองนะครับแป๊บเดียว โอเคนะครับไปเล่นข้ามเซิร์ฟกันเลยนะครับเหลือเวลาแค่43 นาทีนะฮะ ช่วงหลังๆนะวันหลังพักหลังๆเนี่ยผมจะเล่นข้ามเซิร์ฟได้น้อยมากเลย ไม่ค่อยมีเวลานะ กลางวันก็ พักทานอาหารแล้วก็ ทำงานอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ก็ ตีไปครับ ก็จะพยายามหาเวลานะครับมาลงแล้วกันนะครับ เพราะป้ายดีมันลงทุกวันนะฮะก็จะเป็น สิ่งที่ต้องทำนะครับเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันเลยนะฮะ มาไปกันต่อครับ ก็คิดว่าน่าจะเล่นได้ สัก 8-9 ด่านนี่ก็กำลังดีนะ คงเล่นไม่ครบนะฮะ แต่ที่แน่7ด่านแรกก็ต้องเก็บให้หมดนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็อีก5ด่านเนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเข้าไปเล่นบ้าง โอเคเว็บสุดท้ายนะครับ เจ๋งนะครับผมไปต่อเลย เจ๋งนะครับไม่ใช่เจ๊งนะ ช่วงนี้ก็ลงเกมเพิ่มด้วยนะครับลง Devil May Cry ไปฮะ เกมเถื่อนนะครับไม่ใช่เกมเถื่อนเลยเกมฟันปีศาจนะครับ สำหรับผู้ที่ดิบเถื่อนนะครับแม่งมันดีนะ เดี๋ยวจะหาว่าช่องนี้เล่นแต่โปเกมอนนะเล่นเกมอื่นไม่เป็นอะไรประมาณนี้ ลองดูครับ มีน้องๆอยากให้เล่นเกม แนว MOBA ด้วยนะครับสไตล์ MOBA นะ ที่ตีป้อมนะครับผม คือผมก็เคยทำไว้นะครับผมทำแต่ผมไม่ได้เล่น ROV นะผมเล่นไอ้นั่น โปเกมอน Unite นะครับมันก็เป็นเกม MOBA แหละ มันมีเกม MOBA ออกใหม่เยอะเลยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูมันเป็นเกม MOBA แบบอนิเมะด้วยนะครับพวกนารูโตะพวกอะไรพวกเนี้ยมี เดี๋ยวมารีวิวให้เล่นกันนะครับตรงนี้ แต่ ROV ผมไม่ได้เล่นนะน้องๆบอกอยากดู ROV ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ไม่ได้เล่นนะ ส่วนใหญ่ช่องนี้จะทำเกมในแบบ MMORPG นะ แล้วก็ Action RPG อะไรประมาณนี้ครับ เกมเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย ผมว่าแค่นี้ก็มันแล้วนะ โอเค เรียบร้อยครับ ผ่านสบายเลยอะ แต่เกมโปเกมอนก็เป็นเกมหลักกันแล้วนะครับ ก็จะมีพวก ROM นะครับผม Ragnarok Origin นะครับพวกเนี้ยก็ยังเล่นอยู่นะฮะ อ่ะโฮนะครับผม จัดไป ลุยกันต่อเลยนะครับผม ลุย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 อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ด่านนี้ง่ายนะครับ โอเคไว้สุดท้ายนะ เดี๋ยวเราดูกันว่า damage นี้จะทำให้ อยากส้มร่วงไหม ไม่ร่วงนะ บางทีแม่งก็แรง บางทีก็ไม่แรง อ่ะมา โอเคผ่านนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ผ่านไงนะฮะ จบไปนะครับ อ่ะต่อเลยนะครับผม นี่มิลาดกับ ไดมอนด์นะ อ่ะมา ส่งอิโนวาครับ ลุยๆ ไม่รอด้วยครับ ไปแล้วเวลามันน้อยนะ มาลุยเลยนะครับ ตรงนี้ อัดหมู่อย่างเดียว 2 ทีน่าจะจบ เหลือเลจิไออีกโถเอ้ย นึกว่าจะจบนะเนี่ย เสียเวลาโคตร ตูม งานเข้าแล้ว ได้อยู่ครับ มีโล่อยู่ครับ อุ้ย โอเค ชิวๆเลยนะครับ ตัวนี้สบาย ฝากด้วยครับ โฮโอ ดาโฮโอครับ ลงเลยครับ เขาเรียกแบบว่า เอ้า อ๋อ ติดชาเหรอเมื่อกี้ เอ้า เวนคำ ปิดเกมเลยนะครับ จบ เอ้า ไม่ได้ อ๋อ โอเค ได้ตี2ที จบ รอบแรกแม่งชาอีกแล้ว โอ้โห ได้มา12ใบนะฮะ ต่อเลยครับผมตรงนี้ ไดมอนด์นะ อันนี้จะเป็นด่านไดมอนด์นะครับ ลุยเลยนะครับ กดดิ โห คิดนานเหลือเกิน โอเค อย่าคิดนานสิ อ่ะโอเคครับ อะไรวะเนี่ย มา เอาดิ สุดท้ายท้ายสุด เอาพลังไม่ลดแต่เลือดลดนะ ยอดเยี่ยมสุดยอด ยังไงก็ยังยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิม นี่ล่ะ อ่ะโอเค ยังไงยังไงยังไง โอ้ยอย่างนานเลยครับ อ่ะโอเค โอ้โหมา จบกันไปเลย เอาแม่งเหลืออีก turn หนึ่งนะครับ มันมีต้านทานอยู่1ดอกเรียบร้อยอ่ะหันตีเลยครับปิดเกมมาเลย โอ้ยเหลือเลจิสติล อ่ะโอเคก็จบได้เหมือนกัน โอเค น่าจะได้อีกสักด่านหนึ่งนะครับ นี่ลิสวิกนะครับลิสวิก <laughs> ปิกาจูไดแม็กนะเนี่ยอย่างเท่เลยเลปิกาจูไดแม็กนะครับผม มา อย่างเท่อะดูดิตัวโคตรอ้วนเลย <laughs> เอามา ว่าน่าจะโหดโอ้โหพลังโคตรเยอะเลยนะครับ อย่างเถื่อนเลยดีกว่าบอกก่อนเลย หายวับ โอ้โห6 ล้าน เกินไปเกินไปแล้ว เกินไปจริงๆนะครับโอ้โห อ่ะ wave ด่านนี้ wave สุดท้ายครับแต่ปิกาจูเลปิกาจูไดแม็กโคตรเก่งดูดิ โอ้โห ดอกเดียวดับอะบอกแค่นี้เลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่า Iron Tail แรงมากนะครับ ผมได้จะยืนมองตาปริบๆดูดิโอ้โหตีกิลติน่ามาสเตอร์เกือบตายแค่ Iron Tail อะ เอ้าตีดาไปทูไปโดน <laughs> โอ้โห ดอกเดียวดับเลยครับ โหดจัด โอ้โหอย่างเก่งเลยดีกว่า สุดยอด ต้องให้ครับ เก่งมากนะครับผมอ่ะเลปิกาจูไดแม็กนะครับปิดเกมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับประมาณนี้นะทีมข้ามเซิร์ฟนะ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวมา เคลียร์นะครับ ภารกิจนะครับโดยการ กดแม่บ้านก่อนเลยนะครับอันดับแรก กดแม่บ้านให้หมดนะครับคิดว่าน่าจะได้มา เกิน100นะดูท่าแล้วนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วเนาะ กิจกรรมตรงนี้น่าจะทำไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้น โอ้โหเกือบครบอะครับ135นะ ก็อ๋อใช่ผมเหลือ รับทันไหมเนี่ยรับทันอยู่เนาะ นี่ไงที่ส่งไว้เมื่อเช้าเพิ่งจะมากดรับนะเนี่ย อ่ะโอเค ไม่เหลือแล้วนะครับผม เกลี้ยงนะ อ่ะโอเค กำลังเชื่อมต่อนะครับชอบค้างนะ อ่ะไหนๆก็เข้ายูเนียนมาแล้วก็เคลียร์สักหน่อยแล้วกัน เท่มากเลยอีวาคริสตัลนะผมชอบมากนะ ชอบเป็นการส่วนตัวโมเดลมันสวยดีนะครับ อ่ะโอเครับไปเลยครับ อ่ะยิงไป แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ อ่ะตกปลายูเนียนกันนะครับ แน่นอนครับไป ดูดีเลยนะครับตรงนี้ สวยงาม บ้านสัตว์เลี้ยงก็ให้ไอเทมนิดนึง โอเค รับของนิดนึง เสร็จแล้วก็เข้ามาที่สนามฝึกนะครับ รับแต้มนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค กดไปเลยตัวหลักอย่างเดียวพอ อ่ะโอเค แล้วก็บอสยูเนียนได้1กล่อง ผมเรียกเป็นกล่องแล้วกันนะ มีไอเทมใหม่หรือเปล่า ไม่มีนะครับ มีแต่อันนี้ ซื้อจนเบื่อแล้วเนี่ย โอเคเอ้ย เฮ้ยหู บัตรแฟชั่น แลกพิกาชู โอ้โห ไป พลาดแล้ว โอ้โห แล้วแต้มไม่ถึงด้วยนะครับ ชีวิตอด แดกเลย บอกแค่นี้ อ่ะ โอเค ช่างมัน แต้มไม่ถึงเนาะ อ่ะ กด quest ด้านขวานะครับ เวลขึ้นแล้วมั้ง ออกเดินป่าก็จัดสักหน่อยหนึ่ง 2 3 เอ้ย ไม่เอา ยังไม่ไป เดี๋ยวค่อยไปแป๊บหนึ่งนะ โอ้ ได้ของด้วยนะ พอดีเลย แล้วก็กดแมวนิดนึง 1 2ได้นิดเดียวเองอะนะครับ อ่ะ ก็มีรังนักล่าที่ต้องไปจัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะครับ รับไอเทมให้เร็ว เอา 40 แล้ว โอ้โห ต้องเคลียร์แล้วเนี่ยนะครับ มันตันแล้วนะ รับของมาแบบชิวๆนะ เดี๋ยวรับของก่อนมันตันแล้วนะครับ ไอ้นี่ต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ก็ต้องสละคุณสมบัตินะครับ หลังจากที่เราสละเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปเก็บใหม่ ตั้งแต่1นะครับ จนถึง 40 อีกรอบหนึ่ง เพื่อมาได้เศษตัวปั๊มแซดนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ มันให้พลังเยอะ วันหนึ่งผมได้ประมาณ 200 กว่าก้อน ก็ถือว่าดีนะครับ อ่ะ จริงมันก็กดค้าง เอ้ย มันก็กดข้ามไปได้นะ ดีอยู่นะ ไม่ยากตรงนี้ อ่ะ เราก็ไล่กดไปอีก7ยิมเนาะ แล้วเจอกันยิมสุดท้าย อ่ะ ครบแล้วนะครับ ไปลุยอย่างอื่นกันต่อ อ่ะ 150 คะแนนละ ก็มีอะไรบ้างล่ะ ที่ยังไม่ได้ลง ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟ อ่ะ ลงทิ้งไว้หน่อยนึง ลงสักเกมนึงครับ ลุยกัน ลงเป็นพิธีนะครับ <laughs> อ่ะ กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับ พอกดแม่บ้านมันก็สลายไปหลายกิจกรรมอยู่ สลายไปหลาย quest นะฮะ อ่ะโอเค1-0นะครับ ก็สะสม นะครับในส่วนของร่างแฟต อ่ะโอเค เหรียญแฟตเอาไปทำร่างแฟตนะฮะ แจ่มนะครับผมเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อนะครับ ผมเอา achievement ก่อนนะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับรับไป มีบัตรซ้ำไหมอ่ะ มีบัตรซ้ำอยู่นะครับ มีอีกไหม หมดแล้วปะ โอเคประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวปลูกเบอร์รี่นะครับ ก็เข้าไปปลูกตามปกตินะไม่มีอะไร อ่ะมีอะไรโอ้เบอร์รี่เหลือน้อยแล้วนะจะหมดละ โอเค95นะครับมี94อีกไหม ลูเกียไหม ใช่ครับ ก็95กันทั่วหน้าแล้วนะ อ่ะโอเค จัดไปนะครับอันนึงก็ล่าโปเกมอนรังนักล่านะครับที่มันเด้งมาเมื่อกี้ นะครับผมก็ทำให้เราได้ ไอ้นี่กันง่ายขึ้นนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะผ่านตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับปกติดี อ่ะรับของไป11แท่ง อ่ะ PK เหมืองแร่ครับ auto ไปเลย ผมก็จะ auto ไปนะครับแล้วก็ไปวัดกันเกมสุดท้ายนะว่า มันอะไรบ้างนะครับผม โอเค ต้อง2ใน3นะถึงจะผ่าน อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมออกไปรับแต้มก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาลุยใหม่ จะมีต่อสู้จะแบบข้ามเซิร์ฟกับไอ้เหมืองแร่แหละที่ต้องเข้ามาเล่นอีกรอบหนึ่ง อ่ะก็หมดแล้วนะเล่นไปหมดแล้วนะ อ่ะหอคอยนะครับผม หอคอยวันนี้ต้อง ไปถึงชั้น80ก่อนนะ2วันที่ผ่านมาไม่ถึงนะ ติดเล่นไปหน่อยนะฮะ <laughs> รอบนี้ต้องเอาจริงๆจังละ อ่ะไม่น่าทดลองไปเยอะช่วงหลัง ผมแค่อยากลองเฉยๆนะก็เลยแบบว่า เอาตัวแปลกๆเอาทีมแปลกๆมาเล่นนะ อ่ะโอเคอ่ะลองดูครับอันนี้ของจริงละ ก็โอ้โหแล้วดูดิมาถึงก็เจอทีมหนักก่อนเลย ไม่น่าล่ะถึงไม่รอด อย่างเมื่อวานก็จอดตั้งแต่ด่านแรกนะฮะเจอทีมเถื่อน นะครับ แพ้ครับภาพตัดมาแพ้เมื่อกี้เหมือนมันค้างนะพอกลับมาก็แพ้เลย อ่ะโอเค จบสิ้นกันสักที อ่ะก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ เอาได้ไอเทมอ๋อโอเคตกใจ อ่ะก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกวันนี้นะครับ ก็เล่นด่านมันเล่นหมดแล้วเหรอเนี่ย ไวจังวะ อ่ะเดี๋ยวมาอัพพลังกันดีกว่า คลิปนี้มันไม่ค่อยยาวนะครับ มันไม่มีอะไรมากเนาะ แต่แค่ทำภารกิจรายวันเฉยๆกาชามีอยู่ เอ๊ะ บัตรฟักไข่นะครับ มีอยู่55ใบ ไม่รู้จะสุ่มตัวอะไรดี ยังคิดไม่ออกเลย ซื้อไปทุกวันนะซื้อทุกวันนะตรงนี้ ผมซื้อทุกวันนะเรลิกผมก็ซื้อทุกวัน ต้องเริ่มเก็บกันใหม่ อ่ะโอเคมี กดทำลายได้นะครับ เศษชิปทั่วไปนะฮะ5 6 7ก็มีอยู่เยอะขึ้นนะ ใกล้แล้วนะ4171 4174อ่ะ จริงๆมันก็ ดันพลังอะไรไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันได้พลังมานิดเดียววันนี้ อ่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าแล้ว นี่ไงมันมีกล่องข้างนอกอยู่นะครับ มีกล่องข้างนอกเล็กน้อย อ๋อใช่เดี๋ยวเรา เอาภาพเอาคลิป ที่แลกไอเทม มาด้วยดีกว่า อ่ะโอเคแป๊บนึง ผมก็จะมาเคลียร์ของตอนนี้ประดับก็เก็บได้จะร้อยละ จริงๆผมจะไล่ทำหมดประมาณหลักพันหลักร้อยกว่า 200-300 นั่นนะ ทำตอนนี้187 85กล่องนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาเลย ถ้าเกิดโชคดีอ่ะเฉยๆ กดได้อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะต่อนะครับ skill เนี่ยนะครับ ก็สีทองเกือบหมดแล้วนะ ก็ใกล้แล้วนะครับก็ดันค่อยๆดันไปนะ ค่อยๆดันแต้มไปเรื่อยๆก็ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยนะพลัง อ่ะอันนี้ก็ โปเกมอนวุ่นวายบอสโลพันธไมตรีแชมป์ บอสโลก็อัดได้นะ110ผมได้ไม่ถึงนะครับ ต้องไว้โอกาสหน้าเลย สำหรับข้อมือ Z นี่ เต็มๆอยู่แล้วนะครับ230เส้น ขึ้นมาเยอะอยู่นะ แล้วก็มีเส้นทางฝึกฝน ที่โอ้ไม่ค่อยได้รีเลยนะผมไม่ได้รีเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยว มาล้างกันหน่อยนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็ล้างดีแล้ว อันนี้ก็ล้างเกือบเต็ม อันนี้ก็ล้างเกือบเต็ม อันนี้ไม่ได้ล้างนะฮะ อ่ะ ก็เริ่มกันที่เลือดก็ได้นะครับ ใจตัดเลือดไม่ได้ขึ้นมาเลย นี่ไงครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ได้เยอะอยู่นะ ฝั่งบน โอ้โห ฝั่งบนนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ โอ้โห ขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือดตรงนี้ไม่ขึ้นแล้วนี่หว่า ก็โอเคนะ จริงๆมันได้นะเนี่ย แต่มันก็เกือบเต็มแล้วพูดถึงนะ ก็สุ่มเสี่ยง นี่ไง อันนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ เอาค้างอีกนะครับ ได้1,000เดียวเอง นี่ไง 700 โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ สีทองแล้ว ขึ้นมา 2,900 นะครับผม แจ่มเลย เหลือพลังป้องกันนะฮะ กับสปีดเท่านั้นนะครับ อีก2อันที่ มันยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันยังไม่เป็นสีทองนะครับผม นี่ไล่เปิดไปก่อนนะครับ ไล่เปิด ก็เปิดได้นิดเดียวนะ ไม่ได้เยอะ โลตรงโลตอมก็ได้น้อยนึงนะครับผม ได้นิดเดียวเองนะฮะ สนามลงสนามรบ ไม่กดผิดนะ กดเชียร์ขี่ม้าอีก นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ จำเวลาไม่ได้ละ ลืมหมดแล้วนะครับผม อ่ะ ดันพลังด้านในกัน ก็จะดันยูโนวาก่อนนะเนี่ย พอดีว่า กดสปีด โอ้โห ล้มเหลวหมดเลย ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ยูโนวาสปีด 13,900 อ้าวนำแล้วนะครับ ตอนนี้ สปีดยูโนวานำแล้วนะครับ อันนี้ต้องอีกยาวไกลเลยเนี่ย ประดับก็ไม่มี อีวาคริสตัล 21 แล้วครับ พลังขึ้น 2 ล้านแล้วนะ ก็เราก็เลือกอัพตัวที่ เนี่ยจริงๆอันนี้เหลือแค่นิดเดียวนะครับ ก็ใกล้ละ มีอาร์พิคอนอัพได้ไหมเพราะว่าเต็มแล้วอะ คะแนนผูกพัน อัพคะแนนผูกพันให้โอแล้วกัน เพราะนี่ก็เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งในทีมด้วยนะครับ หมดแล้วมั้ง ไม่เหลือแล้วนะ <laughs> อัพไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะอัพอะไรนะฮะ เพราะว่ามันก็เต็มที่แล้ว อ๋อ ตัวบวกมันไม่ค่อยเยอะเว้ย กาดอนอย่างงี้นะฮะ โอ้นี่หนักเลย ไอ้ตัวนี้อ่อนไปเลยนะ โอ้ต้องมาดันตัวนี้อีกนะครับ เดี๋ยวจะทำไปเล่นกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ยีนนี่ก็มันขาดอะไรวะยีน เดี๋ยวก่อน ยีนนี้ก็ขาด อ๋อ กาดอนใต้ดินนะ ใต้ดินก็ขาดนะครับ อันนี้ต้องอัพเลเวล3ก่อนหน้า ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ นะครับ น่าจะพอได้อยู่ ริบบิ้น เอามีริบบิ้นอยู่2อันเหรอ ใส่ดิครับ รออะไรอ่ะ เนี่ยเหลืออีก2อันไม่ได้ใส่ ริบบิ้นนี้ครับ เน้นชนะธาตุนะครับ ริบบิ้นนี้เน้น damage ชนะธาตุลดลง ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ให้กราดอนด้วยนะฮะ กราดอนใส่ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีในส่วนของผูกชะตานะครับ โอ้โห ผมไม่ได้กดเลยใช่ไหม จิมมันก็สามารถอัพ stack ได้เล็กๆน้อยๆเนาะ เนี่ยพวกตัวหลักผมก็จะประมาณนี้เนาะ ที่เล่นๆอยู่นะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ เพชรช่วยเหลือนี่ผมอัพถึงไหนแล้ววะเพชรช่วยเหลือ มีโปเกมอนอยู่แค่ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ได้แล้วเหรอ อ๋อยังไม่ได้นี่นะได้แค่อัพเฉยๆไหม ได้แค่อัพเล็กๆน้อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูก่อนนะครับ นี่ไง อัพได้แล้วโถ คลิกเพื่อใส่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เพิ่มพลัง เราก็ไม่ได้อัพเลย ในส่วนของตัวคิวเลมเนี่ย มันอัพไม่ได้ ค่าความสนิทไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนดิคิวเลม อะไรของแกเนี่ย โอ้โห 59 เองนะ ลูกพี่นะครับ หัวใจไม่ขยับเลยนะฮะ โอ้โห โอเคนะครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรให้อัพแล้วนะ เพราะว่าอัพไปหมดแล้วนะ ตอนนี้พลังนะครับ อยู่ที่ 993 นะฮะ ไม่ใช่ 993 เนี่ยมันต้องเป็น 995 เดี๋ยวจำไม่ผิดอ่ะ นี่ครับ อีกแค่ 50,000 เท่านั้นนะครับ จะครบ 10 ล้านนะครับผมคิดว่าน่าจะวัน 2 วันนี้แหละเผลอก็พรุ่งนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ ต่อมากันเลยนะครับ เดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับ ก็ เช็คกิจกรรมสุดท้ายแล้วกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรให้แลกแล้วมั้ง ผมก็แลกหมดแล้วเนาะ กรอบรูปเนี่ยไม่มีอัปเดตเนาะ ไม่มีนะ โอเค ต่อให้กดพาร์ทเดือนนี้ก็แลกไม่ทันนะ ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มี มันเป็นหนังสือ จริงๆผมจะกดก็กดได้เลยนะ ผมก็ได้หนังสือกาดอนนะครับ มันเป็นหนังสือกาดอนทั้งหมด 2 4 นะ ตอนนี้หนังสือกาดอนใน ID นี้นะครับ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เหลือ100กว่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ้ย เหลือ700นะครับ โอ้โห ถ้าได้มาอีกก็เป็น 1,000 โอ้โห ไม่รู้เอาไปทำอะไรครับ นึกไม่ออกตอนนี้ อ่ะ กิจกรรมนี้ดีกว่า ในส่วนของกิจกรรมนี้เนี่ยนะฮะ ผมก็สามารถที่จะทำการ จริงๆผมย่อยได้ถึง 20,000 คะแนนเลยนะ แต่ว่าประเด็นคือถ้าเกิดว่าผมย่อยถึง 20,000 คะแนนผมจะเอาอะไรใช่ไหม ตัวอย่างโปเกมอนเนี่ยนะฮะผมก็มีแล้วเลดพิกาชูใช่ไหม ไอตัวนี้ก็เป็นมังกรผมไม่ได้เล่นนะแฟรี่ผมไม่ได้เล่นมังกรผมก็ไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเคยแลกมาแล้ว ID เซิร์ฟ12กัตลอดผมก็ไม่ได้เล่นนะไม่รู้จะเอามาทำไมกัตลอดมันเปลืองมากเลยนะครับผม สติกเกอร์ก็ต้องข้ามไปส่วนกิราติน่าเนี่ยนะฮะมันจะต้องใช้เพชรทั้งหมดนะฮะโอ้โห 30,000 เลยเหรอ แต้มอีกนะครับโอ้โห อุ้ยแต้มเยอะนะครับ15 2 30ใช่ไหม30 305 15 2 30ใส่0 3ตัว โอ้โหใช้เยอะ ล่างปิกาชู 20,000 โอ้โห ใช้เพชรอีก2โอ้โหเยอะไปนะ ผมมองว่าไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นนะน่าจะจบที่สุดท้าย จบที่เนี่ยไอ้พวกบัตรจับใบพวกนี้แหละครับ เราก็ เขาเรียกว่านะ มันก็มี2กรณีนะครับอย่าง ID นี้เนี่ยผมตั้งมั่นว่ารอบหน้าผมจะสุ่มกาชานะครับตอนนี้ผมมีบัตรฟักไข่อยู่55ใบนะครับก็เป็นตัวแทนของเพชรได้นะฮะ10ใบก็คือ 22,488 ตี 2,500 แล้วกันถ้วนๆเนาะ25คูณ5ครั้งก็ประมาณ 12,000 นะครับ ก็เท่ากับว่าผมประหยัดเพชรไปได้ 12,000 ในการสุ่มกาชารอบหน้า ก็จะการันตีเทพด้วยรอบหน้านะรอบหน้าการันตีเทพนะ ID นี้นะ จำไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่รู้ผมสุ่มไปเท่าไหร่แล้วนะ ก็เห็นมีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าไอ สูตรกิราติน่ามันยังมีอยู่นะก็คือสุ่ม10ครั้ง62รอบมันถ้าจะไม่ผิดนะ เห็นน้องเขาพูดมานะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมสุ่มไปเท่าไหร่แล้วนะ ID นี้นะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาย่อยกันหน่อยนึงนะครับผมก็มีของอยู่ไม่เยอะหรอกนะครับดิสกิลผมก็เหลือแค่นี้ เหลือไม่เยอะนะครับ เรามาย่อยถ้าดูจากไอ้ตรงนี้นะครับเนื้อรูปเนื้องานเนี่ยนะฮะ ถ้าเราเอาบัตรจับสมมุตินะเราเอาบัตรจับ100ใบเนี่ย เราจะเสีย10,000แต้มเนาะแล้วก็เสียเพชรแค่100เองนะครับผม ลองดูก็ได้นะครับ ก็ผมจะกดไปนะครับกดให้หมดเลย คือไอ้พวก ดิสกิลตรงนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วไง คือตัวหลักผมมันมีหมดแล้วอะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนาะเดี๋ยวผมไปละลายก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ได้มา 5,000 คะแนนแล้วครับยังไม่มีวี่แววจะหมดนะเลยเยอะเลยนะครับผมก็ผมจะเก็บระดับ4ไว้นะผมจะย่อยเนื้อสายหมดเลยนะครับผม ก็จะย่อยให้ได้ประมาณ 10,000 พอเนาะ ตอนนี้ก็นะครับเอาคืนไป 10,000 นะครับผมก็ยังเหลือดิสกิลสีทองอยู่ หลายอยู่นะ เอ้าเดี๋ยวก่อน หลบเลี่ยงก่อนนะครับ หลุดรอดไปได้ไง นะหลุดรอดไปได้ไงครับผม อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ปึ้งเอาคืนไป10,000นะครับ ก็มีอยู่10,000แต้มนะครับ ถ้าผมแลกนะครับในส่วนของ บัตรฟักไข่ก็จะได้แค่10ใบ มันก็เหมือนเราเอาเศษมาแลกเป็นเพชรนะ แต่ว่า บัตรฟักไข่ก็เจ๋งนะถ้าบัตรฟักไข่เนี่ยจะต้องใช้ประมาณ 12,000 12,000จะได้10ใบ10ใบก็เหมือนเพชร อยู่ประมาณ 10,000 ใบ10ใบ2โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้าแลก10ใบจะเท่ากับเพชร 2,400 โอ้ก็ไม่ค่อยเยอะมากนี่ อ่ะผมแลกบัตรจับแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบบัตรจับมากกว่า ผมคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมในส่วนของโปเกมอนเทพหลุดมาให้จับในเขตจับผมว่าจะมาเร็วๆนี้แหละนะฮะ ผมว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่าบัตรจับมันหายากอยู่นะฮะ ส่วนบัตรฟักไข่เนี่ยนะฮะมันยังพอมีนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ผมก็แลกไป100ใบ แล้วก็ ในส่วนของ ไอเทมพวกนี้ผมต้องเก็บไว้นะครับมันต้องใช้นะครับอย่างเงี้ยมันต้องใช้อยู่นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ เบ็ดเสร็จถ้วนๆเลยนะครับบัตรจับตอนนี้มีอยู่374ใบนะครับมาดิครับเทพรออยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.